นี่เราไม่รู้นะครับว่าด้วงอะไร ขณะนี้มันอยู่ในกองฟาง โหแต่ตัวมันใหญ่มาก เราอยากรู้ว่าถ้ามันโตขึ้นเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง แต่นี่คือกองฟางที่เตรียมจะ ปลูกต้นไม้แต่ก็มีกลุ่มด้วงโหที่เขี้ยวใหญ่มาก เจอมา 2-3 ตัวเชียว นี่ครับ เนี่ยถ้ามันอยู่ในกองฟางไม่รู้หรอกมันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเลี้ยงมันดูว่าถ้าตัวเต็มวัยมันจะกลายเป็นตัวอะไร เราต้องติดตามดู โอ้เขี้ยวนะครับ เขี้ยวใหญ่มากยังมีอีกไหม อ๋อ เขี้ยว โอ้ย นี่แน่นอนว่าเป็นกลุ่มด้วงแน่ๆเลย แต่ยังไม่รู้ว่า ด้วงอะไร <laughs> เราต้องเลี้ยง ลองจินตนาการหน้าตาตัวเต็มวัยมันหน่อยซิว่าหน้ามันจะเป็นยังไง ถ้าใครโอ๊ยจะกัดกันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยไปหน่อยครับลูกพี่ เฮ้ยมันปล่อย น้ำออกมา เนี่ยจะเป็นโหขี้ นี่ โหนี่ที่เราเห็นเป็นก้อนๆนี่น่าจะเป็นขี้ของมันนะ โหตัวใหญ่มากครับ นี่เห็น ที่เราเห็นจุดๆนี้ มีน้องคนหนึ่งบอกว่านั่นเป็นกระรูหายใจของมัน อยู่ข้างลำตัว เดี๋ยว ตอนเนี้ย มันเดินโดยการนอนตะแคง มันเดินด้วยกันตะแคงไปเรื่อย แต่ในท้องมันอะ ดูเหมือนเป็นพวกฟางอะเหมือนมันกินฟาง เป็นสีน้ำตาลเลยดูสิ ที่สำคัญมันน่าจะชอบมุดอยู่ใต้ฟางเดี๋ยวเราจะเอาฟางให้มัน อยู่แล้วก็เดี๋ยวลองเลี้ยงโอ้ดูขี้มันเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะลองเลี้ยงแล้วก็ติดตามดูว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ย ตัวเต็มวัยมันจะเป็นยังไงยังไม่ได้ถาม น้องที่อยู่ ที่เขาศึกษาเรื่องแมลงนะแต่อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะ อยู่รอดไหมโดยการใช้แค่ฟาง แล้วก็เดี๋ยวจะลองเลี้ยงดูโหขี้อีกแล้ว มันขี้หรือมัน อะไร โหตัวนู้นมุดใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะลองเอา ฟางปูไว้ให้มันน่าจะชอบอยู่มืดๆอ๋อรู้มันมุดเข้าไปละ เวลามัน นี่นี่นี่พอมันเห็นฟางปุ๊บมันก็จะมุดเลย แต่ว่าเฮ้ยแล้วยังมีอีกนะที่เหมือนเป็น รู โห ดูขี้มัน เยอะมาก เปลี่ยนเป็นเม็ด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  ไม่เคยเจอเหมือนกัน ว่ามันมีพวกแมลงด้วงที่มัน มาเกาะอ้อย อยู่ กับฟาง เหมือนรู้สึกจะเจอตัวหนึ่ง ให้มันมุดไปอ่ะมันมุดเข้าไปข้างใน เอ้ามันหายไปแล้ว โอ้มันมีเหมือนเป็นรู มันมีเหมือนเป็นรูไปข้างใน เฮ้ย เฮ้ยเป็นรูลึกมากเลยนะ หายไปเลยเหรอ เฮ้ย ขาวๆอ๋อมันมีลาเฮ้ยมันกินพวกลาที่อยู่แถว ที่ในกองฟางนะไม่รู้เหมือนกันว่าอาหารเป็นไง เดี๋ยวจะลองดูก่อน ดูตัวนี้ รู้สึกจะไม่ชินถ้ามันอยู่ข้างนอกอย่างนี้